สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะอูคนเดิมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเอา Gojo มาเกรียนเซิร์ฟธรรมดานะบวกกับเทคนิคการสลับที่ของโทโดด้วยซึ่งกูมาเปิดคลิปในคุกทำไมก็ไม่รู้ใครที่อยากได้ game pass ดีๆแต่มีงบน้อยเนี่ยผมแนะนำร้าน PANJO นะครับช่วงนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่น rate 7ถึง rate 8นะรับกดถูกที่สุดในไทยแล้วใครที่สนใจเนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้คำบรรยายได้เลยนะ 2 1
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อย <laughs> เอ้าไม่เพิ่งเปิด ulti ด้วยอ้าวเสร็จเกิ ไอ้น้อง ตายตาย <laughs> เพิ่งเปิด ulti <laughs> ก็ได้แค้นแน่สองคนนี้ทุกคนว่าโดนเล็งหัว หนีก่อนเดี๋ยวแต่ว่าแล้วมันมาจริงมันมาจริง มันมาจริงมันมาจริง เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น เออเรามาจากไหนเนี่ย มาจากไหนไปเลย อ้าวว่า เรียบร้อยอย่าหนีไม่ทัน <laughs> เฮ้ยมาเลย เฮ้ยโปเหี้ย
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ
เหี้ยโปเหี้ย
มึงรอ
นี่ว้าว มึงตายมึงตาย มึงตาย ไปไหนน้องไปไหนไปไหน เฮ้ยสับตัวมาเลยเฮ้ยแม่งบินแล้วแม่งบินไปแล้วไอ้เหี้ย เรียบร้อยควายจัด easy เลย
You stupid
โง่จัด ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟใหม่แล้วนะซึ่งเซิร์ฟเมื่อกี้แม่งมีโปรไอ้ผู้ <coughs> 2 1 เรียบร้อย <laughs> กูเก็บบท เฮ้ย ตรงนี้แหละมุมสวย ว้าย รอดได้ไงน้องเอ้าตายบทจะว่าแมวไม่โดน <laughs> ผู้โชคดี อะไร กูหมุนแล้วยังไง แล้วยังไงแล้วยังไงจังหวะนี้ โอ้ยไปการอาณาเขตพอดี เฮ้ยแตกแตกแตกเรียบร้อยอาณาเขตแตก
Wisma.
<laughs> เรียบร้อยงงดิน้อง เจอสูตรโทโดพี่ อ้าว ไม่เอาแล้วกัน ตาย เฮ้ยเกือบเฮ้ยเกือบแล้วน้อง ไอ้พูมันอยู่ข้างใน <laughs> นี่ไง กูตีม่วน ไอ้สองคนนี้สู้กันกูแจมด้วยอุ้ย นี่ขัดอาณาเขตทัน ไอ้สองคนนี้แหละยัง น่าเล่นดีเรียบร้อยเฮียไม่โดนไอ้ดำ <laughs> เฮ้ย อุ้ยเกือบเกือบเกือบเว้ยเอ้ยเอ้ยกูโดนเลยเอ้ย D W D A D A A รอดไป <laughs> รอดไป2 1 <laughs> มาจากไหนอะงงเดงงเด มึงเจอสูตรพวกกู เออมันจะพังอาณาเขตมันจะพังอาณาเขตรีบฆ่าก่อน ไม่ นี่เอาพอดีพอดีเลยน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย มา กูให้หมดกูให้หมด มาเลยเจอแบ็คฟัดแล้วหายไปไหนเอาอีนู่นเอาออกเก็บ <laughs> อะไรวะ เฮ้ยอะไรอะไรมึงปัญญาอ่อนแล้วโดนสีฟ้ากู ขอหน่อยแล้วกันนี่ไงโอ้แต่อันตีหมดพอดีทุกคนเฮ้ยแต่ได้หลอดมาเยอะมากนะ2 1โอ้โห โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม อิ่มเลยว้า เก็บหมดเอียเก็บหมด <laughs> หายเกลี้ยง <laughs> ยิงไปทางนู้น <laughs> เฮ้ยเป็นแขนไม่เอาจริง อุ้ยแบ็คฟัด โอ้แค่นี้เบาๆ อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสับตัวสับตัวสับตัว <laughs> กูดีก็ดีแล้วก็ดีเฮ้ยมาตามมามาตามมา สุดเดียวสุดโดนสุดตีแล้วกู แล้วครับทุกคนนะคลิปในวันนี้คงมีเพียงประมาณนี้นี่แล้วก็รู้เหตุผลแล้วที่ผมทำไมมาติดคุกนะเนี่ยเล่นสูตรนี้ที่ไรแม่งโดนลุมทั้งเซิร์ฟตลอด <laughs> กูโดนตีนเสมอนะทุกคน <laughs> กูเล่นสูตรเนี่ยว้าไปแล้วมากลางอาณาเขตใส่แม่งหัวร้อนกันทุกคนอ่ะนี่ใครที่อยากเล่นแนวนี้ก็หาเพื่อนมาหนึ่งคนให้เพื่อนคนนั้นเล่นโทโดนะ ทุกคนก็นะประมาณนี้ใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะนี่ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับทุกคนผมก็ได้แหกคุกนะเรียบร้อย